แล้ววันนี้ค่ะไปตามท่านนายกกันสักนิดนะคะเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะคะ
เย็นๆ 4 โมงเย็นนั่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก่อนเลิกงานนะเป็นเวลาแบบนั้นก็ต้องดูกันนิดนึงว่าท่านไปทางไหนผ่านตรงไหน
<laughs> อาจจะ
รถเพื่อจะได้ตัดเรื่องของดราม่าออกไป
ใช่จำนวนการจราจร บนท้องถนนอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ
ใช่ใช่ต้องบอกแจ้งให้ทราบก่อนเลยจริงๆนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นกำหนดการคร่าวๆก่อนด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าตอนนี้เราติดเสาร์อาทิตย์มาไม่แน่ใจว่าวันนี้อาจจะมีการเคาะเวลาใหม่แต่ที่แน่ๆล่าสุดที่ได้รับข้อมูลมาคือ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
4 โมงเย็นวันนี้
ใช่ค่ะ
ท่านนายก เศรษฐาทวีสินนะคะจะ ไปที่แฟลตดินแดงค่ะ
เนี่ยตรงใกล้ๆเรานี่แหละค่ะ
อยู่ข้างๆบ้านใกล้เรือนเคียงเราเนี่ยแหละนะคะ
นะคะ เขตดินแดงเนี่ยนะคะ
ไปพบประชาชนไปที่ลานกีฬาแฟลต
ค่ะ
51 ถึง 53 ตลาดกลางดินแดงอยู่ซอยประชาสงเคราะห์
ค่ะ
11 ประชาสงเคราะห์ 9 ผ่านสำนักงานเคหะนครหลวงสาขาดินแดง 2 ซอยประชาสงเคราะห์ 7 5 และก็ 1 ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประชาชนอยู่กันเป็นจำนวนมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเจ้ากระทรวงอย่างรัฐมนตรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงพม.คุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีท็อปนั่นเองนะคะแล้วก็นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ว่ากทม.คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ปลัดกระทรวงพม.ผู้ว่าการเคหะแห่งชาติแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
หลายภาคส่วนเลยนะคะร่วมลงพื้นที่ไปด้วยการไปพูดคุยกับประชาชนค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาก็เข้าอยู่ในแฟลตแบบใหม่แล้วด้วยนะคะก็ไปดูถึงคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ไปถามไถ่เรื่องปัญหาหนี้สินสักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ว่าหนี้นอกระบบเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าหนี้นอกระบบที่มีการเปิดให้ไกล่เกลี่ยขึ้นมาของกระทรวงมหาดไทยอันนั้นก็คือใช้ได้ครอบจักรวาลเลยนะคะไม่ได้แบ่งพื้นที่นะคะก็ต้องไปดูนิดหน่อยว่าเป็นมีความคืบหน้ายังไงบ้างแล้วและที่แน่ๆปัญหายาเสพติดค่ะจะไปดูว่ายังมีเรื่องนี้หรือเปล่าในพื้นที่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รัฐบาลเนี่ยบอกว่าให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะต้องไปแก้ไขเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนค่ะ
ค่ะขณะที่ทางด้านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะนายสุทธิพงษ์จุลเจริญก็ได้เปิดเผยว่าจากการที่กระทรวงมหาดไทยได้มีการเปิดรับลงทะเบียนนะคะพี่น้องประชาชนมีความประสงค์ให้ทางราชการช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบตามนโยบายรัฐบาลนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะมีพี่น้องประชาชนลงทะเบียนรวมทั้งสิ้นเนี่ย 153,400 รายค่ะซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็ได้แจ้งให้ทุกจังหวัดทุกอำเภอนะคะเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างต่อเนื่องด้วยการเชิญเจ้าหนี้นะเชิญลูกหนี้เข้ามาสู่กระบวนการการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองค่ะก็ได้มีการให้ข้อมูลนะคะในเรื่องของการไกล่เกลี่ยหนี้ทั่วประเทศเนี่ยมีจำนวนลูกหนี้ที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้แล้วเนี่ยนะคะ 42,717 ราย สามารถไกล่เกลี่ยสำเร็จเนี่ย 25,867 รายค่ะ มูลหนี้ลดลงนะคะอยู่ที่ 1,019 ล้านบาทนะคะอันนี้ประมาณนะคะแล้วก็กรณีที่มีเจ้าหน้าที่นะคะมีเจ้าหนี้มีลูกหนี้มีความประสงค์ที่อยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการส่งต่อเรื่องไปยังพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจในพื้นที่ให้ดำเนินคดีเนี่ยก็ประมาณ376คดีค่ะโดยจังหวัดที่สามารถเชิญเจ้าหนี้ลูกหนี้เข้ามาสู่กระบวนการได้มากที่สุดนะ
มาพบหน้ากัน
อันดับแรกเลยค่ะสงขลา
โอ้เขาทำได้ดีจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะตามมาด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าหนี้ลูกหนี้ก็ได้มาพบปะพูดคุยนะคะโดยมีเจ้าหน้าที่เป็นสื่อกลางเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยนะคะและหลังจากนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีการติดตามผลงานภายหลังจากเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้นะคะเพื่อให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบประสบความสำเร็จครบทั้งกระบวนการค่ะและนอกจากนี้นะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบทั่วประเทศขณะนี้นะคะจังหวัดสงขลายังคงเป็นจังหวัดที่มีลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้มากที่สุดอย่างที่บอกเนาะนะคะแล้วก็มี3จังหวัดก็คือนครสวรรค์นราธิวาสและก็ระนองที่ดำเนินการกระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้กับผู้ที่มาลงทะเบียนครบ
ค่ะ ค่ะ
100% แล้วค่ะ 3จังหวัดนี้
โอ้โห เต็มร้อยไม่หักเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็อยากจะให้จังหวัดที่เหลือนะคะบูรณาการค่ะกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆเร่งรัดให้เจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยมาเข้าสู่กระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ยให้ครบทุกกรณีค่ะเพื่อให้ลูกหนี้นอกระบบที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยได้รับการช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหานอกระบบหนี้นอกระบบได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นธรรมนะคะแต่ที่ต้องคำนึงถึงเลยนะคะก็คือความสำเร็จที่สามารถไกล่เกลี่ยทุกกรณีได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่สามารถใช้การเจรจาได้ก็จะต้องไปในสู่ขั้นตอนของการดำเนินคดีนะคะกับผู้ที่กระทำความผิดกฎหมายทันที่ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ใช พอไปถึงขั้นตอนนั้นก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่เพราะถือว่าหนี้นอกระบบถือว่าผิดกฎหมายนะคุณเอาถ้าพูดจริง
อืม มันผิดกฎหมายตั้งแต่แรกอยู่แล้วกับการที่คุณมาเปิดให้คนอื่นกู้หนี้ยืมสินในอัตราที่มันแรงมากอืม
ๆใช่ค่ะ อันนี้เขาก็อุตส่าห์เปิดโอกาสนะคะให้มาพูดคุยกันนะคะให้รู้เรื่องนะคะเพราะว่าที่อย่างที่บอกเนี่ยหนี้นอกระบบถือว่าผิดกฎหมายเพราะว่ามีการปล่อยกู้โดยไม่มีใบอนุญาตแล้วก็เรียกเก็บดอกเบี้ยเนี่ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดด้วยเพราะฉะนั้นคุยกันให้ดีค่ะนะคะปรับ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าปรับทัศนคติเหรอคุยกันให้รู้เรื่องแล้วก็คนละครึ่งทางแล้วกันโดยมีหน่วยงานราชการเป็นหน่วยกลางนะคะจะได้คุยกัน
อืม เออซึ่งคุณไม่ต้องไปจ้างทนายด้วยอย่าเพิ่งนำไปสู่ตรงนั้นเลย
ใช
อันนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐเขาพร้อมแล้วค่ะเขาเปิดโครงการนี้มาเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาเต็มที่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมาเป็นตัวกลางนะคะแล้วก็มา
่ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเผชิญหน้ากันแต่ว่าได้เห็นหน้าเห็นตากันพูดคุยดีกว่า เราจะเห็นอยู่แล้วว่าการสื่อสารนะคะ สมมติแบบคุณพิมพ์พูดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกับมาอยู่ตรงหน้ากันหรอก
ใช
เนาะแต่มาแบบบริสุทธิ์ใจมาแบบจริงใจเพื่อที่จะให้มันบรรลุไปพร้อมกันก็คือเคลียร์กันได้นะคะ
่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
หากยังอยากต้องการความช่วยเหลือจากทางรัฐอยู่
อืม ค่ะ
ศูนย์ดำรงธรรมเป็นที่พึ่งที่ดีนะคะ ซึ่งศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยก็คืออยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยนั่นเองนะคะแต่บางคนบอกว่าโอ้เดินทางไปที่ต้องไปที่ศาลากลางก็ไม่ได้สะดวกอยู่ต่างตำบลอำเภอ
ค่ะ
มีสายด่วนโทรไปก่อนได้ค่ะจำง่ายๆเลย1567นะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่เขาให้ บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ โทรไปคุยพูดคุยก่อนค่ะสำหรับสายด่วน 1567 สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมค่ะ